มาดูนะสาเหตุของคันนี้ที่น้ำดันนะครับ อีซูซุ คันนี้ไปทำอะไรมาไม่รู้จากที่ไหนนะ นี่นะ ล้างออกมาจากหม้อน้ำเลยนะครับ นี่นะ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะฮะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์นะฮะ คันนี้นะ เป็นรถของ FC นะฮะแต่ FC ใจร้อนนะฮะ ยังไม่ได้ตรวจสอบเลย มาบอกให้อะไรรู้ไหมครับ เปิดฝาสูบให้หน่อยช่าง บอกว่าฝาสูบมีปัญหานะอยากให้เปิดฝาสูบเอามาอัดน้ำเช็ครั่วดูนะเพราะดูจากคลิปช่างมานะครับ คือ FC บอกว่าดูในคลิปช่างเลยเหมือนเลยนะ อยากให้ถอดเปิดฝาสูบออกมาดู <laughs> ก็ใจร้อนนะเราก็จะถอดให้ถอดเสร็จเราทำฝาสูบ อะไรไปบ้างเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวบอกเบื้องต้นก่อนนะ น้ำดันออกตรงนี้นะเห็นไหมครับ นี่นะคราบสนิมนะชัดเจนนะครับ ดันออกเยอะเลยนะแต่ฝาสูบไปดูนะฝาสูบ ว่าลุงจึงพูดมาแบบไหนไปดูฮะ มาดูฝาสูบนะครับ ฝาสูบคันนี้นะ อัด น้ำ เช็ครั่ว ไม่มีปัญหานะฮะไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ ฝาสูบไม่โก่งนะแต่ว่าลุงจึงบอกว่าให้ใส่หน้าไปเลยเพราะว่าหาสาเหตุไม่เจอนะฝาสูบไม่โก่ง แต่ว่าปาดฝาหน้ามานิดนึงนะครับ ใส่ประเก็นเดิมได้นะ ทีนี้นะเราจะใส่ฝาสูบเข้าไปก่อนนะแล้วทำการอัดเช็ครั่วในระบบอีกทีหนึ่งว่าคันนี้เจออะไรนะ คอยดูคอยชมนะว่าสาเหตุที่น้ำดันนะ ฝาสูบไม่โก่งนะเกิดจากอะไรนะแต่ว่า FC ต้องการเช็คด้านในก็คือ เปิดออกมาดูเลยว่ามีปัญหาไหมนะอันนี้ไม่มีปัญหานะฝาสูบไม่มีปัญหานะครับเราจะประกอบกลับนะครับ ไปต่อครับ 4JK คันนี้นะ D-Max คันนี้นะ ฝาสูบใส่เข้าไปแล้วนะเราทำการอัด เช็ครั่วนะฮะ เราเติมน้ำเข้าไป จนเกือบเต็มระบบนะครับแล้วก็ ใช้วิธีการอัดนะ อันนี้อัดจนถึง นี่ประมาณ ตัวนี้ประมาณ1 บาร์นะครับประมาณ1 บาร์นะ ประมาณ1 บาร์นะ เราอัดทิ้งไว้แล้วประมาณ10 นาทีนะฮะ ก็จะไล่ตาม นี่เลยฝาสูบส่งอัดลงกลึงแล้วผ่านแล้วนะ แต่ว่าก่อนจะประกอบเข้าไปนะเราต้องอัดเช็ครั่วให้หมดทุกจุดนะฮะดู นะครับ นี่ปั๊มน้ำตัวเดิมเขานะครับ อัดแล้วไม่มีรอยรั่วนะฮะ ตะเข็บหม้อน้ำเป็นไง มีไหม ไม่มี มีไหม
ไม่มี
อันนี้เป็นรอยเติมน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอเอาลมมาเป่า นะ เอาลมมาเป่าให้แห้งให้หมดนะครับ เดี๋ยวเช็คดูอีกทีหนึ่ง ถ้าเจอเดี๋ยวมาดูกันว่าตรงไหนรั่วนะ หลังจากเรา ใช้ลมเป่าให้แห้งหมดแล้วนะในหม้อน้ำ นะ ก็ดูตามจุดต่างๆรอยรั่วไม่มีนะครับ ท่อยาง ด้านหลังเครื่องท่อนี้ก็ไม่มีนะฮะ ท่อนี้นะครับ ไม่รั่วซึมนะครับที่อัดไว้1 บาร์ นะก็ไม่ตกลงนะครับ ก็สรุปว่าคันนี้นะ น่าจะมีปัญหาที่จุดอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาหม้อน้ำนะไปลอง ล้างดูนะครับ ลองล้างเอาน้ำอัดออกมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มันต้องมีสาเหตุนะที่ทำให้ น้ำดันออกหม้อพักนะ ต้องมีสาเหตุนะไม่มีไม่ได้นะครับเพราะว่า ฝาสูบอัดแล้วไม่รั่วฝาก็ไม่โกงนะผม ลงกลึงบอกมาอย่างนี้นะ ใส่หน้าเรียบร้อยประกอบแล้วนะก็เหลือแต่หม้อน้ำจุดเดียวที่น่าสงสัยนะครับ มาเดี๋ยว ลองเอาหม้อน้ำไปล้างดูนะเป่าออกมาดูนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับผมดูนะสาเหตุของคันนี้ที่น้ำดันนะครับ อีซูซุ คันนี้ไปทำอะไรมาไม่รู้จากที่ไหนนะ นี่นะ ล้างออกมาจากหม้อน้ำเลยนะครับ นี่นะ เนี่ยหม้อน้ำเนี่ยมันตัน เลยทำให้น้ำไหลเวียนไม่ดีนะแล้วดันออกหม้อพัก เวลาเกิดความร้อนนะชัดเจนนะคันนี้กับ dmax คันนี้นะ นี่ไหลออกมาเลยนะ ขี่ดิขี่ดิ ขี่ดิ นี่นะ ไหลออกมาเลยนะ จะให้ชัวร์นะคันนี้ต้องเปลี่ยนหม้อน้ำดีกว่านะสภาพนี้อย่าใส่เข้าไปเลย ไม่จบแน่นอนนะเดี๋ยวกลับมาอีกนะครับ กับ dmax คันนี้ที่หาน้ำดันสาเหตุจากอะไรนะครับ ชัดเจนเปลี่ยนนะครับ หม้อน้ำตัน ไปต่อไปต่อนะคันนี้ เราเช็คระบบน้ำแล้วไม่มีปัญหานะสรุปเจอ หม้อน้ำตันนะครับ 1,000,000% นะครับคันนี้ เปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับ ไม่ต้องใส่ใบเดิมกลับเข้าไปนะเพราะว่าใน แผงหม้อน้ำเนี่ยรูนิดเดียวเองนะครับ ตันแน่นอนนะขนาดนี้ แนะนำให้เปลี่ยนเลยนะฮะ ก็ตอนนี้กำลังประกอบเข้าไปอยู่นะครับก็กำลังใส่หัวฉีดนะครับ แขวนรองใส่ไปแล้วนะฮะ ต่อไปก็ก้ามปูหัวฉีดนะฮะวาล์วตั้งยังวาล์วตั้งยัง
ตั้งแล้วครับผม
โอเคนะ ก็เดี๋ยว คันนี้นะอีกทีหนึ่งคือประกอบเสร็จก็จะ มาสตาร์ทเครื่องนะแล้วก็ออกวิ่งทดสอบนะ แล้วก็ดูอาการน้ำ นะ กับที่มาคือดันออกหม้อพักน้ำนะ ว่าจะหายไปไหมนะกับสิ่งที่เราเจอคือหม้อน้ำตันนะ ไปต่อนะมาดูนะหม้อน้ำนะครับ เปลี่ยนใหม่เลยดีกว่าชัดเจนกว่านะครับเพราะว่าด้านในนี่ อาจจะมีนะฮะตัว ที่เป็นคราบออกมานั่นเป็นคราบของน้ำมันเครื่องนะที่ติดอยู่ภายในหม้อน้ำนะ นี่มันจะอาจเข้าไปอุดตันในซี่นะ ต่างๆในหม้อน้ำลูกนี้นะครับ นี่ตัวใหม่นะฮะ ชัดเจนกว่านะครับเดี๋ยวเรานำตัวใหม่ ใส่เข้าไปแล้ววิ่งทดสอบกันนะฮะ ก็ เหลือประกอบ หม้อน้ำ นะครับ ฟีปั๊ม สายพาน เก็บรายละเอียด ด้านนอกนะ ก็เดี๋ยว เสร็จนะเราจะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำนะครับแล้วก็ สตาร์ท run ไว้ก่อนสักพักหนึ่งแล้วออกไปวิ่งนะ คันนี้วิ่งร้อนๆนะวิ่งมาร้อนๆเลยวิ่งไกลๆน้ำจะดันออกหม้อพักแบบ รุนแรงเลยบุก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 เลยนะ แล้วก็ เขาบอกน้ำหายนะ FC แจ้งบอกน้ำหายโดยไม่รู้สาเหตุนะครับ แต่สาเหตุที่เจอเลยก็คือน้ำมันดันตรงนี้แหละมันถึงหายนะฮะ ความเข้าใจไม่เหมือนกันนะครับ เกิดจากหม้อน้ำตันหรือไม่นะฮะคันนี้ FC ร้อนใจนะ อยากให้เราเปิดดูด้านในฝาสูบว่ามีปัญหาหรือไม่นะก็จัดการให้นะเปิดมาไม่มีอะไร นะฝาสูบปกตินะครับ ใส่หน้า นิดนึงนะครับ ลงกลึงบอกว่าใส่หน้านิดนึง เราก็จัดการให้นะ ประมาณนั้น ไปต่อนะคันนี้เรา จะใช้น้ำเปล่าเติมก่อนนะทดสอบก่อนนะครับ กรรมการที่มานะ ถ้าผ่านแล้ว ถึงค่อยเติม น้ำยาคูลแลนต์นะครับ หรือน้ำยาหล่อเย็นนะ เติมน้ำให้เต็มระบบก่อนออกวิ่งทดสอบก่อน ให้มันเรียบร้อยก่อนนะถ้าไม่รั่วไม่ซึมนะครับหรือไม่ดัน น้ำไม่หายนะฮะค่อยเติมยาคูแลนเอาเติมเข้าไปน้ำเปล่าเติมเข้าไปก่อน วันนี้เป็นวันเด็กเนาะเขา พากันไปเที่ยวหมด วันนี้วันเด็กแห่งชาตินะสัปดาห์ที่2ของปีนะครับ ของเดือนมกรา เรายังทำงานอยู่นะครับ พ่อพักน้ำเติมยัง เติมพักน้ำมาไปไว้ก่อน เติมพอดีพอดี ทีมงานไปสตาร์ทเครื่อง เติมประมาณกี่แกลลอนแล้วเนี่ย สองได้ยัง สองก็ประมาณ10 ลิตรนะ2 แกลลอนก็ประมาณ10 ลิตรแล้วพอแล้วนะ รอกุญแจแป๊บ คันนี้เราไม่ได้รื้อ พวกระบบ ปั๊มเชื้อเพลิงนะ รื้อแค่แป๊บ เปิดฝาสูบเฉยๆไม่ต้องจี้ตรงนะครับ เอ้าสตาร์ทเลย สตาร์ทไปสตาร์ทไป ขึ้นมาแล้วนะติดขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ ชึ่งโอ้ยเงียบกริบนะตอนนี้ตั้งวาล์วใหม่ด้วยนะ เปิดฝาสูบทุกครั้งต้องตั้งวาล์วใหม่นะครับ 0.15 ฟิลเกตนะฮะ เครื่องเงียบกริบเลยนะ น้ำไม่ดันนะ ปกติที่มาเป็นไงสตาร์ทปุ๊บดันขึ้นนี่เลยเหรอ
ดันเลยครับผม
ดันขึ้นเลยดันขึ้นเลย นี่ไม่ดันแล้วฮะแต่ว่าต้องรอเครื่องร้อนก่อนนะเดี๋ยวเอา ฐานนี้มาให้ดูหน่อย กับอะไรที่เปลี่ยนไปมีอะไรบ้างตรงนี้ตรงนี้ละเอียดฐานนะยกขึ้นมา เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ กับคันนี้นะวางตรงนี้ก่อนนะ มีรางโซ่แล้วก็โซ่นะฮะที่เปลี่ยนไปแล้วก็ดันโซ่นะ ส่วนวาล์วน้ำตัวปัญหานะฮะคันนี้ ของเดิมเขานะครับ อยู่ที่85นะ85ตรงไหนเอ่ยโอ้ยมองไม่เห็นแล้วนะ 85 ตรงนี้นะ 85 องศานะ ผมแนะนำนะเปลี่ยนที่ 75 หรือ 76 นะฮะ ในรถยนต์ D-Max จะดีที่สุดนะฮะบ้านเราอากาศมันร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะฮะแต่ว่าทำไปไม่เคยมีปัญหานะครับ กับ อาการน้ำ เดือดน้ำดันนะครับ จบแน่นอนนะครับคันนี้นะฮะ เดี๋ยว รันไว้สักพักหนึ่งนะฮะแล้วออกไปวิ่งทดสอบกันนะฮะแล้วมาดูนะว่า ตรงนี้นะหม้อพักน้ำตรงนี้นะจะเดือดขึ้นมาไหมนะครับ โอเค ผมออกมาวิ่งทดสอบแล้วคันนี้นะครับ วิ่งมาสักระยะแล้วนะประมาณสัก 20-30 โลแล้วนะความร้อน ปกตินะคือคันนี้ความร้อนก็ไม่ได้ขึ้นหรอกแต่เวลาจอดเนี่ยน้ำมันเดือดออก หม้อพักน้ำนะฮะ นี่ สะพานสวยๆนะเป็นสะพาน นวลชวีนะครับ ขับรถเที่ยวไปด้วยนะทดสอบด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผม กลับนะพอกลับถึงอู่ปุ๊บก็จะเปิดดูนะว่า หม้อพักน้ำจะเดือดไหมนะรอดูอีกทีนะ รอดูรอชมนะครับผมสักพักนึงนะครับเดี๋ยวกลับ เอานะฮะ ความร้อนอยู่กึ่งกลางนะครับ ไม่ขึ้นเลยนะคันนี้ สอบถาม FC อีกทีนึง FC ว่าเวลาขับไปนะครับ มีเสียงเดือดบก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  อยู่ตรง ฝั่งคนขับด้านขวาด้านหน้าฝากระโปรงนะก็เป็นตรงนั้นแหละครับที่เดือดนะฮะ เวลาขับเดือดนะเขาบอกแล้วก็ตอน สตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่ๆก็เดือดนะฮะ จอดก็เดือดนะครับ กับอาการที่มานะแก้ไขให้แล้วนะไปดูซินะครับ คันนี้นะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ฟาบ มาดูกันเลยมาดูกันเลย ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ เปิดฝากระโปรงแล้วนะครับ เครื่องเดินนิ่งนะฮะ น้ำตรงนี้ที่เคยเดือดนะครับมาดูกันนะ นี่นะเราเติมน้ำเปล่าไปก่อนเพื่อทดสอบทดลองนะครับ ไม่เดือดนะฮะ ไม่เดือดไม่เดือดนะฮะ กดตรงนี้ มีแรงดันนะถ้าเปิดฝาหม้อน้ำตอนนี้กดแล้วตึงนี่ พุ่งแน่นอนนะ 100% นะครับ ขณะเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่แล้วกดท่อน้ำเนี่ยโอ้ร้อนนะครับ ร้อน <laughs> ก็เปิดฝาหม้อน้ำปุ๊บ พุ่งแน่นอนนะจบแล้วคันนี้กับอาการ ที่มานะก็คือ หม้อน้ำตันนะหม้อน้ำตันคันนี้หม้อน้ำตันนะครับ FC นี่ใจร้อนนะอยากรู้สาเหตุนะฮะมาถึงเลยสั่งทีมงานเปิดฝาสูบเลยยังไม่ได้เช็คเลย เปิดฝาสูบมาดูก่อนว่างั้นอ้าวทีมงานจัดให้นะเปิดฝาสูบออกมาส่งลงกลึงนะครับ สรุปฝาสูบไม่เป็นไรแต่ว่าลงกลึงให้ใส่หน้ามานะให้ใส่หน้ามาก็เก็บความเรียบร้อยนิดหน่อยนะครับ จบงานนะครับพร้อมส่งงานนะครับคันนี้ไม่มีอะไรแล้วผมออกวิ่ง ประมาณ 30-40 กิโลแล้วนะครับ ครับผม คันนี้ เส้นผมบางภูเขานะหม้อน้ำตัน <laughs> จบงานนะ ก็ สำหรับคลิปที่ทำออกไปนะครับได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.